ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์ครอบครัวกึ่งสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2018 นั่นก็คือ Exciter 155cc ครับ นี่คือภาพของ Yamaha Exciter 150cc รุ่นที่มีขายปัจจุบันนี้ เปิดตัวครั้งแรกนะครับพร้อมกันกับ YZF R3 ที่ช้างเซอร์กิตวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พศ 2558 ที่ผ่านมาโดยเปิดราคาอยู่ที่ 62,000 บาท รุ่นสีพิเศษ MotoGP Edition 63,000 บาทครับ จุดเด่นของ Exciter 150 ก็คือความเป็นรถครอบครัวกึ่งสปอร์ต รุ่นเดียวของเมืองไทยที่มีเครื่องยนต์ขนาด 150 cc ในช่วงเวลานั้น และภายหลัง Suzuki ได้มีการเปิดตัวรุ่น Raider 150 ออกมาแข่งขันด้วย ล่าสุดได้มีการนำเข้ารุ่น Raider 150 ปี 2018 สีสันใหม่ล่าสุดก็เข้ามาสู่ตลาดเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่า Raider 150 นั้นมีจำหน่ายต่อไปในเมืองไทย ซึ่งก่อนหน้านี้มีการปล่อยข่าวว่า Suzuki นั้นเลิกจำหน่าย Raider 150 ไปอย่างน่าเสียดาย หลายคนสอบถามเข้ามาถึง Honda Nova Sonic 150cc ครับว่าจะมีการนำเข้าสู่เมืองไทยหรือไม่ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่า Sonic 150 นั้นยังไม่มีแผนการผลิตในเมืองไทยอย่างแน่นอน เพราะว่า Honda นั้นนะครับไม่ได้มีการเตรียมการรุ่นนี้แต่อย่างใด จุดเด่นของ Yamaha Exciter 150 คันนี้ก็คือเรื่องของรูปโฉมดีไซน์ที่มีความเป็น Sport Racing บังลมหน้าคล้ายคลึงกับ Full Fairing มอเตอร์ไซค์สปอร์ตนั่นเอง ดีไซน์ช่วงหน้าแหลมคมและโฉบเฉี่ยว เครื่องยนต์หม้อน้ำ 150 cc ยางหลังขนาดใหญ่ 120/70 โช้คอัพหลังเดี่ยวนะครับให้การซับแรงสะเทือนได้เป็นอย่างดี ดิสเบรกหน้าขนาดจานเบรกที่ใหญ่ถึง 245 มิลลิเมตรให้ประสิทธิภาพในการเบรกที่ยอดเยี่ยมนะครับรวมถึงการใช้ยางหน้าหลังแบบ tube blade และ swing arm แบบเหล็กเหลี่ยมขนาดใหญ่ ให้ความแข็งแรงทนทานในการใช้งานได้เป็นอย่างดี Exciter 150 นั้นออกแบบวงเลี้ยวแคบเพียงแค่ 1.99 เมตรเท่านั้น เวลาเลี้ยวกลับรถทำได้อย่างคล่องตัวครับ มีคำถามเกิดขึ้นหลายครั้งครับว่าทำไม YZF R15 มี 6 เกียร์ แต่ว่า Exciter มีเพียงแค่ 5 เกียร์เท่านั้น เหตุผลที่มี 5 เกียร์เป็นเพราะว่านะครับรถรุ่นนี้เน้นการใช้งานทั่วไปในเขตเมือง ไม่เน้นความเร็วสูงเช่นเดียวกับ YZF R15 เพราะฉะนั้นเรื่องของเกียร์นะครับยังคง 5 เกียร์เหมือนเดิม แต่ไม่แน่ครับว่ารุ่นใหม่ของปี 2018 นี้จะมีการเพิ่มเกียร์เป็น 6 เกียร์หรือเปล่า เพราะว่าคู่แข่งรายสำคัญก็คือ Suzuki Raider 150 นั้นจัดเต็มมากเรื่องของความเร็วความแรง จุดเด่นของ Exciter 150 ที่ผ่านมาที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือชุดเรือนไมล์แบบดิจิตอลผสมกับเข็มวัดรอบ โดยมี redline อยู่ที่ 10,000 รอบต่อนาที ตัวเลขความเร็วนะครับแบบดิจิตอลมีตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์ วัดอุณหภูมิ วัดระยะทาง รวมถึงความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยครับสำหรับ Exciter 155cc รุ่นใหม่ จะมีการปรับเปลี่ยนโฉมหรือไม่อย่างไรนั้น ติดตามกระแสข่าวกันต่อไป เอาละครับเวลาของรายการในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้วพบกับผมได้ใหม่ สุรชัย พันธ์เพิ่มพูนในสัปดาห์หน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ